ซื้อมาแค่สองช่อแล้วก็มาแยกเองเนี่ยได้เยอะมากเลย
จริงเหรอ
ใช่
ซื้อมาแค่สองช่อเองเหรอ
อ่าซื้อมา
มุมนี้ ต้นใบเฟิร์นสวยมาก มีความแบบ
น้อยมากนะคะ
มันอาจจะถ้าแบบอันนี้คือมันเหลืองๆนิดนึงแล้วก็ตัดแต่งได้นะทุกคน
แสงมัน
รดน้ำไป
ยิ่งตัดยิ่งแตกยิ่งสวย
นี่ อืมยิ่งตัดยิ่งแตกประซานก่อนนะทุกคน
อันนี้ไม่ค่อยได้ดูแลมัน
นี่ขนาดไม่ค่อยได้ดูแลเนี่ยคือดกมากทุกคนดูดิ
ไม่ค่อยมี
เขาเรียกว่าอะไร
งามมาก
เอองามมาก
ไม่ใช่ผลไม้นะ
อยากจะขายนะทุกคน แต่ว่า
แต่ว่าแม่เป็นคนทำ
<laughs> ใช่ แต่ว่าแม่เป็นคนทำ เราก็เลยไม่รู้เรื่องนะ
ซื้อมาซื้อมากระถางเดียว แล้วมันมีช่ออยู่ข้างล่างก็แยกออกมา
อ๋อ คือดูดิ เวลาเราเอามาวางไว้ทุกคนตรงสวนเนาะ ไม่รู้กี่กี่กอเขาเรียก ไม่ต้องไปซื้อเองให้มันยุ่งยากนะ ไม่ต้องไปร้านค้านี่แบบกว่าจะเดินทางค่าน้ำมันค่าอะไรนะ กดตะกร้าด้านล่างเลย เดี๋ยวไปส่งถึงบ้านนะ เดี๋ยวนี้มีส่งฟรีด้วยนะ อย่าลืมเก็บโค้ดส่วนลดอะไรต่างๆนานานะ ลองดูลองดูตะกร้าขึ้นหรือเปล่าไม่มั่นใจนะ
ตัดออกแล้วก็ไม่ได้หรอก
โอ้โห เยอะมาก จากซื้อมาสองอันนะ ตอนนี้เอามาชำเอามาอะไรเองนะ เพิ่มกอ